การที่เราต้องเผชิญหน้ากับคนที่จ้องจับผิด เรานั้นเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นได้บ่อยครั้งในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะในที่ทำงานในครอบครัวหรือแม้กระทั่งในกลุ่มเพื่อนคนเหล่านี้มักจะคอยจับตามองทุกรายละเอียดของการกระทำและคำพูดของเราเพื่อหาจุดผิดพลาดที่เราทำไม่ว่าเราจะพยายามทำอะไรให้ดีขึ้นแค่ไหนพวกเขาก็มักจะหาเรื่องมาจับผิดเราเสมอสิ่งนี้อาจทำให้เรารู้สึกท้อแท้และเครียดเนื่องจากมันเหมือนกับว่า เราไม่สามารถทำอะไรได้ถูกต้องในสายตาของคนเหล่านั้น ในบางครั้งคนที่จับผิดเรานั้นมักไม่ได้มีเจตนาร้ายเสมอไปบางครั้งพวกเขาอาจจะเป็นเพียงแค่คนที่มีมุมมองหรือวิธีคิดแตกต่างออกไปหรืออาจจะมาจากความไม่พอใจส่วนตัวหรือความไม่มั่นคงในตัวเองจึงต้องการที่จะทำให้คนอื่นดูแย่เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเองแต่ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรก็คงไม่มีใครอยากที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ในสภาวะที่ต้องถูกจับผิดอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่เราควรจะเข้าใจคือการที่คนอื่นมาจับผิดเราไม่ได้หมายความว่า เราทำผิดเสมอไปหรือเราไม่ดีพอบางครั้งมันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกหรือมุมมองของเขาที่ไม่ตรงกับเราเท่านั้นเองเมื่อเราตระหนักถึงตรงนี้เราจะพบว่าไม่มีเหตุผลที่จะต้องเสียเวลาหรือพลังงานไปกับการตอบโต้หรือพยายามพิสูจน์ตัวเองให้กับคนที่ไม่ยอมรับเราอยู่แล้ว การใช้ความเงียบในการตอบโต้คนที่จับผิดเรานั้นไม่ใช่การยอมแพ้หรือการหนีปัญหาแต่เป็นการเลือกที่จะไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้การเงียบไม่ได้หมายความว่า เราไม่สนใจตัวเองแต่หมายถึงการไม่ให้ใครหรืออะไรมีอำนาจเหนือความรู้สึกและความคิดของเราการนิ่งเฉยคือการรักษาพื้นที่ส่วนตัวของเราให้ปลอดภัยจากการโจมตีของคนที่พยายามจะทำให้เรารู้สึกแย่และเป็นการแสดงให้เห็นว่า เรามีความมั่นคงในตัวเอง หลายครั้งที่เราตอบโต้หรือพยายามอธิบายตัวเองให้คนที่จับผิด เราเข้าใจสิ่งที่เราจะได้กลับมามักจะไม่ใช่การยอมรับหรือความเข้าใจจากพวกเขาแต่กลับกลายเป็นความขัดแย้งหรือความผิดพลาดที่อาจจะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงการใช้ความเงียบในกรณีนี้จึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเพราะการนิ่งเฉยไม่ได้เป็นการยอมให้ใครมาทำร้ายเราแต่มันเป็นการเลือกที่จะไม่ให้ความสนใจกับความคิดของคนอื่น ที่ไม่ได้ช่วยให้เราเติบโตหรือทำให้เรามีความสุข ความเงียบช่วยให้เราไม่เสียเวลาไปกับการโต้แย้งที่ไร้ประโยชน์และไม่ต้องจมอยู่กับการพิสูจน์ตัวเอง ให้กับคนที่ไม่สามารถเข้าใจเราได้ในขณะเดียวกันมันยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งภายในของเราเมื่อเราตอบโต้ด้วยความเงียบนั่นหมายความว่าเรารู้จักตัวเองดีพอไม่จำเป็นต้องพึ่งพาความคิดเห็นของคนอื่นในการกำหนดคุณค่าและความสามารถของเรา เมื่อเราเลือกที่จะไม่เสียเวลากับคนที่จับผิดเราเราจะมีพลังงานและเวลามากขึ้นในการมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญในชีวิตของเราการสร้างความสุขความสำเร็จและการพัฒนาตัวเอง การที่เราไม่ตอบโต้หรือเอาความสนใจไปที่คนที่วิจารณ์ เราจะช่วยให้เรามีจิตใจที่สงบ และสามารถโฟกัสกับเป้าหมายในชีวิตได้อย่างเต็มที่การมองข้ามการวิจารณ์ที่ไม่สร้างสรรค์จะทำให้เราไม่ถูกดึงดูดไปในวงจรของความคิดลบที่มาจากคนอื่น ซึ่งจะทำให้เราสามารถรักษาความสงบและมั่นใจในตัวเอง หนึ่งในข้อดีของการเงียบคือการที่มันทำให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของการสร้างความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นคนที่มักจะจับผิด เรานั้นมักจะหวังว่าเราจะตอบโต้และแสดงความอ่อนไหวออกมา เพื่อที่เขาจะได้มีช่องทางในการวิจารณ์ หรือทำให้เราดูไม่ดีในสายตาของคนอื่น การตอบโต้หรือการเข้ามามีส่วนร่วม ในกระบวนการจับผิดนั้น อาจจะทำให้เราตกอยู่ในเกมที่คนเหล่านั้นตั้งขึ้น ซึ่งไม่มีทางที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีสำหรับเรา ในทางกลับกันความเงียบทำให้เราอยู่ในจุดที่มีความเหนือกว่าเราไม่ต้องตกอยู่ในวงจรของการโต้ตอบที่ไม่มีวันจบสิ้น หรือทำให้ตัวเองเสียเวลาไปกับการพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นการนิ่งเฉยยังเป็นการแสดงออกถึงความไม่พยายามที่จะให้ความสำคัญกับคำพูดหรือการกระทำที่ไม่สร้างสรรค์ของคนอื่น ซึ่งในท้ายที่สุดมันจะทำให้คนเหล่านั้นรู้สึกว่าไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้เราสั่นคลอนได้ นอกจากนี้ความเงียบยังช่วยให้เรามีพื้นที่ในการพัฒนาตัวเอง โดยไม่ต้องเสียยอเวลาไปกับการวิจารณ์ หรือการเปรียบเทียบกับคนอื่น เมื่อเราหยุดฟังเสียงของคนที่คอยจับผิด เราก็จะได้มีเวลาในการคิดถึงสิ่งที่เราต้องการจริงๆในชีวิต เช่น การตั้งเป้าหมายการพัฒนาทักษะใหม่ๆ หรือการเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเองให้มากขึ้น สิ่งเหล่านี้จะเป็นการพัฒนาในทางที่เป็นประโยชน์ และทำให้เราเติบโตขึ้น ในฐานะคนที่มีความมั่นคงภายใน บางครั้งการอยู่ในความเงียบไม่ได้หมายถึงการหลีกหนีความจริงหรือปัญหาแต่เป็นการทำให้เรามีเวลาคิดก่อนที่จะตอบสนอง และทำให้เราตัดสินใจจากสถานการณ์ที่มีสติและคิดอย่างรอบคอบมากขึ้น เราอาจจะพบว่าเมื่อเรามีการตอบโต้ด้วยความรอบคอบไม่ว่าจะเป็นการเงียบหรือการเลือกคำพูดที่เหมาะสม เราจะสามารถสื่อสารออกไปในทางที่ไม่สร้างความขัดแย้งและยังคง รักษาความสงบของตัวเองได้ การรักษาความเงียบในบางสถานการณ์ยังสามารถช่วยให้เราประสบความสำเร็จ ในระยะยาวได้เพราะเมื่อเราหยุดให้ความสำคัญกับคำวิจารณ์ที่ไม่สร้างสรรค์ เราจะสามารถโฟกัสกับสิ่งที่เราควรทำจริงๆ และไม่ให้สิ่งที่คนอื่นคิดหรือพูดทำให้เราหมดกำลังใจ การให้ความสำคัญกับความตั้งใจของตัวเองจะช่วยให้เราเดินไปในทิศทางที่เป็นประโยชน์มากขึ้น และทำให้เราไม่ถูกทำลายจากคำพูดของคนที่จ้องจับผิดเรา การใช้ความเงียบจึงเป็นการรักษาอำนาจเหนือชีวิตของเราไว้ในมือของเราเองเราไม่ต้องให้ใครมาเป็นผู้ตัดสินว่าความสำเร็จ หรือความพอใจในชีวิตของเราควรจะเป็นอย่างไร การพัฒนาทักษะในการไม่ตอบสนองต่อการจับผิดจะทำให้เรามีความสุขภายในตัวเอง และมีพลังในการสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย และความสำเร็จที่แท้จริง การใช้ความเงียบในสถานการณ์ที่คนอื่น พยายามจะจับผิด เรายังช่วยสร้างเส้นทางให้เรามองเห็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตได้ชัดเจนขึ้น ความเงียบเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราไม่ถูกครอบงำด้วยความคิดเห็น หรือการตัดสินของผู้อื่น การไม่เสียเวลาตอบโต้ทำให้เรามีเวลาและพลังงานที่จะไปโฟกัสกับสิ่งที่มีค่ามากกว่าการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่เข้าใจเราการพัฒนาความสามารถของตัวเอง และการมุ่งสู่ความสำเร็จในทางที่เราต้องการจริง ฮ่าฮ่า บางครั้งความเงียบก็เป็นการแสดงออกถึงความเป็นผู้ใหญ่ และการมีสติ ในทุกสถานการณ์การตอบโต้คนที่จับผิด เราด้วยอารมณ์ หรือคำพูดที่รุนแรง อาจจะทำให้สถานการณ์ยิ่งแย่ง และเป็นการเสียเวลาในการพิสูจน์ตัวเอง ให้กับคนที่ไม่สามารถมองเห็นค่าของเราได้อยู่แล้ว การเลือกที่จะเงียบก็เหมือนกับการบอกตัวเองว่า ฉันรู้ว่าฉันดีพอฉันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองให้กับคนที่ไม่เข้าใจฉัน ความมั่นคงในตัวเองคือสิ่งที่คนที่จ้องจับผิดเราไม่สามารถทำลายได้ การใช้ความเงียบยังเป็นการแสดงถึงความเข้มแข็งทางอารมณ์ เพราะการไม่ตอบสนองหรือโต้แย้งในสิ่งที่ไม่จำเป็นเป็นการรบบอกถึงความรู้สึกที่มั่นคงในตัวเองเมื่อเราไม่ตกอยู่ภายใต้ความรู้สึกผิดที่เกิดจากการวิจารณ์ของผู้อื่น เราจะสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างมีสติการเงียบทำให้เรามีเวลาคิดในสิ่งที่สำคัญ และตัดสินใจอย่างมีเหตุผลมากกว่าการตอบโต้ไปตามอารมณ์ ซึ่งจะทำให้เราสามารถหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นและโฟกัสกับสิ่งที่ช่วยให้เราเติบโตได้อย่างแท้จริง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เราหยุดให้ความสำคัญกับคำพูด หรือการกระทำของคนที่คอยจับผิด เราช่วยให้เราสามารถหลุดพ้นจากการเป็นเชลยของความคิดเห็น หรือความคาดหวังของผู้อื่น และกลับมามองตัวเองในแง่ดีขึ้นได้ความเงียบทำให้เราได้กลับมาทบทวนตัวเองมองหาเป้าหมาย และทิศทางในชีวิตที่ชัดเจนขึ้น มันทำให้เราได้เห็นความสำคัญของการให้ความรักและความเอาใจใส่กับตัวเอง และช่วยให้เราไม่เสียสมาธิในการไปโฟกัสกับสิ่งที่ไม่ได้ช่วยให้เราเติบโต บางครั้งเราก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับคนที่คอยจับผิด เราได้แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะตอบสนองอย่างไรเมื่อเราตัดสินใจที่จะไม่เสียเวลากับคนที่คอยวิจารณ์หรือจับผิด เราเราจะพบว่า เราได้รับพลังจากการให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้น และสามารถสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จในทางที่เป็นของเราเอง คนที่จับผิดเราไม่ได้มีอำนาจที่จะควบคุมชีวิต หรืออารมณ์ของเราเว้นแต่เราจะยอมให้พวกเขามีอำนาจนั้นความเงียบในการเผชิญหน้ากับคนเหล่านี้ จึงเป็นการรักษาความสงบ และจิตใจที่แข็งแกร่ง เพื่อไม่ให้เราหลงไปในวงจรของความคิดลบที่พวกเขาพยายามจะสร้างขึ้น เมื่อเรามีจิตใจที่มั่นคง และไม่ตอบโต้ในสิ่งที่ไม่สำคัญ เราจะสามารถสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย และสามารถมองเห็นโอกาสในการพัฒนาตัวเอง และการเติบโตที่มากขึ้น ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราคือการรู้จักตัวเองและไม่ให้ความคิดเห็น หรือการวิจารณ์ของคนอื่นมาทำลายความมั่นคง และความสุขภายในตัวเราการเลือกที่จะไม่เสียเวลากับคนที่จับผิด เรานั้นเป็นการเลือกให้ชีวิตของเรามีคุณค่าและมีทิศทางที่ชัดเจน เราจะไม่ให้สิ่งที่ไม่สำคัญมาทำให้เราหลงลืมสิ่งที่สำคัญที่สุด ในชีวิต นั่นคือการใช้ชีวิต ในแบบที่เราเป็นและทำสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขและพึงพอใจในตัวเอง